ครับและคลิปนี้นะครับเป็นเทคนิคสอนหรือแนะนำนะครับ การทำเครื่อง 7G ให้สามารถใช้แอป TeamSpeak ได้กดคีย์ข้างได้ โดยที่ไม่ต้องแกะเครื่องไปโยงสายนะครับ การประกันเครื่องยังไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ผมยังใช้รูปแบบการทำงานในการลงแอปเหมือนเดิมนะครับ ตามขั้นตอนที่ผมเคยลงมาก่อนหน้านี้ ไปชมกันครับ เหมือนเดิมครับไปที่แอปเดิม เปิดแอปขึ้นมา กด run รูปเครื่องขึ้นมาแล้วครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะลง Launcher นะครับ เหมือนเดิมครับ ดูการทำงานของโปรแกรมให้มั่นใจว่าแอปแต่ละแอปติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมย้ำนะครับ ติดตั้งทีละแอปนะครับ อย่าติดตั้งพร้อมกัน โอเคครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็ทำอะไรต่อดี ไปย่อใช่ไหมฮะ ย่อหน้าจอให้เล็กลง เหมือนเดิมครับ ไปที่คำสั่ง Open PowerShell Window here เหมือนเดิมครับที่ผมเคยสอนเพื่อนๆนะครับ คำสั่งก็คือพิมพ์ไป ./adb exe เว้นวรรค usb enter คำสั่งที่ 2 ./adb exe เว้นวรรค shell นะครับ h e s h e l l shell ครับ คำสั่งสุดท้ายครับ wm เว้นวรรค density ครับ density เว้นวรรค 75 แล้วกันครับ enter ครับ โอเค ปิดหน้าต่างนี้ออกไปเลยครับ เราก็มาเปิด เหมือนเดิมครับ หน้าจอเครื่อง ก็จะถูกย่อลงไปหน่อยแล้ว เพื่อนๆค่อยๆทำไปนะครับ เหมือนเดิมครับลากลงมาครับ เห็นไหมครับ รูปคนสีฟ้าโผล่มาให้เราเห็นแล้ว คลิกไปเลยครับ คลิกฟันเฟืองครับ ไปเลือกอะไรดี ภาษาใช่ไหมครับ รูปโลกครับ ไปหาคำว่า language ครับ ไปหาคำว่าประเทศไทย ไทยครับ เจอแล้วคลิกเลย อย่างนั้นแหละครับ รอครับ และอะไรดีอ่ะ อันนี้แล้วกัน แสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ โอเคครับ เห็นไหมครับ แบตเราโชว์แล้วเท่าไหร่ 94% อีกสักนิดนึง ปุ่มเคลียร์แอปครับ ไหนๆก็มาแล้ว ไปหาคำว่าปุ่มหน้าแรกแล้วไปกด ไปเลือกคำว่าการกดยาวครับ ให้ไปติ๊กหัวข้อ ตัวสลับแอปล่าสุดครับ โอเคครับ ขั้นตอนตรงนี้ แล้วทีนี้เราจะไปเลือกให้ตัวเครื่องเนี่ยรันแอป Launcher ที่เราเพิ่งติดตั้งไปเลยครับเนี่ยไปหารูปบ้านครับ คลิกเข้าไปเลยครับ และไปเลือก หัวข้อ Big Launcher ครับ ติ๊กไปเลยครับ โอเคครับ กด back ไปเลยครับ โอเคครับ ทีนี้เพื่อนสมาชิกก็จับ POC ของเราขึ้นมานะครับ รูปบ้านอ่ะ ปุ่มรูปบ้านอ่ะที่เราติดตั้งแอปเมื่อกี้กดค้างเลยครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยครับ เราก็กดลงมาก็ได้ครับ คลิกขวาครับ แล้วเราก็กดโอเคก็ได้ครับ เนี่ยครับ มันเป็นการล้าง แอปโอเค ดูหน้าจอคอมต่อเลยง่ายกว่า ครับ เพื่อนๆ ติ๊กถูกครับ คลิกไปเลย ติ๊กถูกครับ ถูกอย่างเดียวครับ ติ๊กไปเลยครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ เครื่องเราก็จะมาอยู่หน้าตาแบบนี้แล้ว สวยขึ้นเยอะเลย ลำดับต่อไปสำคัญนะครับ จะเป็นการลงแอป 4 แอป เพื่อให้สามารถใช้ TeamSpeak ได้ เพื่อนๆลงตามตัวเลขที่ผมให้ไปนะครับ มันจะมี 1 2 3 4 นะครับ ผมจะเริ่มลงจากแอปที่ 1 นะครับ ช้าๆครับไม่ต้องรีบ ลากไปครับ วาง แล้วเราก็มาดูเหมือนเดิมครับ มาสังเกตว่ามันติดตั้งสมบูรณ์ไหม โอเคครับ แอปที่ 2 ครับ 1 2 3 ครับ ทำไปเรื่อยๆตามลำดับครับ ไม่ยากนะครับ ขอให้เพื่อนๆใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำครับ ให้คิดซะว่าผมทำได้ ทุกคนก็ทำได้ เพื่อนๆทำได้ครับ มีเท่านี้ครับ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ successful แอปที่ 3 ครับ ลากไปครับ ปล่อยวางครับ ย้ำนะครับเพื่อนๆใจเย็นๆนะครับ และย้ำว่าให้ติดตั้งครั้งละ1แอปนะครับ ให้เสร็จสมบูรณ์ถึงจะลากแอปที่2หรือลำดับถัดไปมาติดตั้ง ขออภัยนะครับเพื่อนๆหากการพูดบรรยายของผมมันติดติดขัดขัดผมบอกก่อนผมไม่ใช่มืออาชีพครับไม่ใช่ช่างเป็นคนบ้านๆนี่แหละครับ ที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับ ให้เข้าถึงเครื่อง PLC ให้ทำเป็นกันนะครับ เท่านั้นเอง โอเค ถึงไหนแล้วเอ่ย เสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จ ไม่ต้องรีบครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับ เพื่อนสมาชิกไม่ต้องตกใจนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้ ทีนี้เราจะไปดูแอปที่เราติดตั้งเสร็จไปแล้วครับ คลิกปุ่มนี้ครับ แล้วก็ไปเลื่อนหาครับ ไปหาแอปชื่ออะไรเอ่ย Play Store ครับ คลิกไปเลยครับ ขั้นตอนตรงนี้เพื่อนๆจะต้อง กรอกอีเมลนะครับ สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ อีเมลที่เราจะกรอกไปเนี่ย จะต้องเป็นอีเมลที่เราเคย มีการสมัคร ซื้อแอป Ts3 มาก่อนหน้านี้แล้ว หรือเคยใช้มาก่อนนะครับ ถ้าเป็นอีเมลที่เราไม่เคยมีการซื้อแอป Ts3 เวอร์ชันเสียเงินเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ย้ำนะครับ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับ ให้ใช้อีเมลที่เคยซื้อแอป Ts3 ตัวเสียเงินมาแล้วเท่านั้นนะครับ ผมย้ำนะครับ ต้องเป็นอีเมลที่เคยเสียเงินซื้อ Ts3 เวอร์ชันเสียเงินมาแล้ว ผมจำไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่35 บาทเปล่าจำไม่ได้ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้ผมขออนุญาตกรอกของผมก่อนนะ ผมขอเซ็นเซอร์นะครับ อาจจะเป็นแอปที่ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ แค่แอปเดียวเนี่ย แต่ผมรับรองว่าคุ้มค่าครับกับการรอคอย ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่รหัสผ่านของแต่ละคนนะครับ แล้วก็กดถัดไปครับ ใจเย็นๆนะครับ แต่ละขั้นตอน อาจใช้เวลา แล้วก็กดฉันยอมรับ โอเค ทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เมื่อเราใส่อีเมลใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อย เราก็ออกจากแอปนี้ เท่านั้นเองครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เสร็จขั้นตอนนี้แล้ว ให้เรามาตรงนี้ต่อไปนะครับ ดูคำนี้นะครับ Micro G Setting คลิกเข้าไปครับ ค่อยๆเลื่อนหาครับ เลื่อนมาหาคำว่า Google Service Registration สักอย่างเนี่ยครับ อาจจะอ่านผิดขออภัยนะครับ และไปติ๊ก ถูกครับ ให้ไฟมันสว่างครับ เห็นไหมครับ ไปติ๊กคำนี้นะครับ ให้มันขึ้นสีเขียวนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ดูกันให้ทันนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับไปที่แอป Play Store ของเราอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูซิว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้าง ลองอีกครั้งครับ คลิกเข้าไป ลอง เราก็เคลียร์แอปสักรอบนึงครับ ขั้นตอนนี้กดรูปบ้านของเราเนี่ยค้างไว้ แล้วก็เคลียร์แอปครับ เข้าไปใหม่ครับ เข้าอยู่นั่นนะครับจนกว่ามันจะได้ครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ติดตั้ง Play Store เรียบร้อย นั่นหมายความว่าเครื่องเนี้ยสามารถที่จะโหลด TeamSpeak เวอร์ชันเสียเงินได้ นะครับ ยากไหมอ่ะ ทีนี้เราไปดูขั้นตอนต่อไป ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วเพื่อนสมาชิก ทีนี้เราจะติดตั้งแอปตัวที่ 4 ครับ ลากครับ วางครับ เหมือนเดิมครับ กลับมาดู เนี่ยกรอบดำๆเนี่ยครับ ผมว่ามาถึงตอนนี้เพื่อนๆหลายคนคงจะใจชื้นขึ้นมานิดนึงใช่ไหมครับว่า เราจะได้เล่น TS3 กันแล้ว โอเคครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยสำหรับ TeamSpeak 3 นี่ครับ มาแล้วครับเราจะลองเข้าแอปดูนะครับ ไปครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาครับ การตั้งค่า เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ เลื่อนครับ เลื่อนมาเรื่อยๆเลื่อนเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ จนมันติ๊กคำนี้ครับ accept เนี่ยครับคำนี้นะครับ คลิกไปเลยครับ ขั้นตอนนี้คลิกขวาออกไปครับ เราไปที่เมนูการ setting ครับ เราจะไปดูกันว่าเรา set key ได้จริงไหม เห็นไหมครับ set key มาแล้วครับ กดเข้าไปเลยครับ เหมือนเดิมครับ ขนาดตัวอักษรของเรายังใหญ่อยู่ เราต้องไปย่อตัวอักษรลงครับ เหมือนเดิมครับ กดออกไปก่อนครับ ปุ่ม KF ปุ่มยอดฮิตของเรา ไปหาเมนูการตั้งค่าครับ และไปลดขนาดตัวอักษรครับ ไปหานะครับ อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ไง คลิกครับ ปกติครับ แล้วกด back ออกไป ไปครับ TeamSpeak อยู่ไหน กดเข้าไปใหม่ เมนู Setting Set Key เห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิก เดี๋ยวผมจะลองกดคีย์ด้านข้างครับ กด save ครับ save อยู่ตรงนี้นะครับ ข้างขวา กดไปเลยครับ โอเค แค่นี้เครื่องของเพื่อนสมาชิกก็ใช้ได้แล้วครับ นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกนะครับ อาจจะบอกไม่ละเอียด แต่ผมคิดว่าขั้นตอนที่ผมพูดหรืออธิบายเนี่ย ผมคิดว่าเพื่อนสมาชิกทำได้ครับทำทัน ผมก็พูดอย่างช้าๆแล้วนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ค่าคีย์ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมคิดว่าแนวทางที่เหลือหลังจากนี้เพื่อนๆสมาชิกทำเป็นกันหมดแล้วครับนะครับ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์ด้วยให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและเพื่อนๆในกลุ่มที่เรานั่งทำกัน ดึกๆดื่นๆหาข้อมูลกัน รวมถึงขอบคุณเพื่อนชาวต่างชาติอินโดด้วยนะครับ ที่รีโมทมาสอน มาแนะนำมาทำให้ดู จนผมได้สามารถเอามาเผยแผ่ให้เพื่อนๆได้เล่นกันในครั้งนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ